มีสาวรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เตือนภัยลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็อาจจะเสี่ยงอาหารเป็นพิษได้ โดยในโพสต์ระบุไว้ว่า ช่วงหน้าร้อนต้องระวังเรื่องกินเป็นพิเศษนะคะ เรานั่งกินข้าวลุกขึ้นไปเอาแก้วน้ำแป๊บเดียว กลับมาเจอไข่แมลงวันเป็นกอง ซึ่งเธอได้โพสต์รูปภาพประกอบทำเอาชาวเน็ตขนลุกกันเป็นเกลียว เพราะภาพไข่แมลงวันนั้นเห็นได้ชัดมาก โดยชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันใหญ่อย่างเช่น เคยเจอเหมือนกันแป๊บเดียวหนึ่งวิไข่ออกมาต่อหน้าต่อตาไวมาก บางก็บอกว่าเผลอไม่ได้เลยครับแมลงวันแป๊บเดียวแค่นั้นออกมาเป็นยวง ทั้งนี้ทางกรมควบคุมโรคก็ได้ออกมาเตือนภัยเมื่อเข้าสู่หน้าร้อนให้ระวังอาหารเป็นพิษ โดยขอแนะนำว่าควรเลือกซื้ออาหารที่สดสะอาด และล้างทำความสะอาดก่อนนำมาปรุง และประกอบอาหารด้วยความร้อนให้สุกอย่างทั่วถึง ขอให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาด รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ไม่รับประทานอาหารดิบ หรืออาหารสุกๆดิบๆ หรือหากอาหารที่ปรุงไว้นานแล้วเกิน สอง ชั่วโมง ต้องนำมาอุ่นร้อนก่อนรับประทานทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดี